แบมไพลินยอมรับตั้งท้องสละตำแหน่งมิสแกรนด์ระนอง จากประเด็นร้อนของเวทีมิสแกรนด์ไทยแลนด์ สองพันยี่สิบสี่ เมื่อนักร้องลูกทุ่งชื่อดัง แบมไพลิน มิสแกรนด์ระนอง สองพันยี่สิบสี่ หนึ่งในตัวเต็งที่แฟนนางงามจับตาเชียร์ ได้ขอสละสิทธิ์ออกจากการประกวดมิสแกรนด์กระทันหัน ทำเอาแฟนนางงามช็อกกันอย่างมาก ต่างก็ตั้งข้อสงสัยว่าเกิดอะไรขึ้นกันแน่ ล่าสุดวันนี้ สามสิบ มกราคม แบมไพลิน พร้อมด้วย พี ดี มิสแกรนด์ระนอง ตั้งโต๊ะแถลงการสละตำแหน่งของแบมไพลิน เนื่องจากกำลังตั้งครรภ์ ทำให้ไม่สามารถเข้าร่วมการประกวดมิสแกรนด์ไทยแลนด์ สองพันยี่สิบสี่ ได้ โดยแบมไพลินได้เปิดใจว่า ขอบคุณทุกคนที่มาให้กำลังใจ หนูอยากจะให้ทุกคนร่วมยินดีกับหนูมากๆค่ะ หนูจะได้เป็นแม่คนแล้ว ไม่สามารถประกวดต่อได้ ได้ทราบมาระยะหนึ่งแล้ว ก็ได้ปรึกษาทางผู้ใหญ่กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ซึ่งตนรู้หลังจากได้รับตำแหน่งมิสแกรนด์ระนอง สองพันยี่สิบสี่ รู้ตัวเองว่าท้องก็ตัดสินใจสละตำแหน่งเลย ตอนนี้อายุครรภ์ยังไม่แน่ใจ เดี๋ยวต้องไปพบหมออีกทีนึงทางนี้มิสแกรนด์ระนอง สองพันยี่สิบสี่ ยังได้แต่งตั้งมิสแกรนด์ระนองคนใหม่ หลังแบมไพลินพ้นตำแหน่ง โดยขอแสดงความยินดีกับกอมแกม ณัฐวิการ พฤกษ์อมรกุล จากรองอันดับหนึ่งสู่คนมงมิสแกรนด์ระนอง สองพันยี่สิบสี่